น้องพายุพี่สายฟ้าทำกิจกรรมกับญาญ่าค่ะ ต้องบอกเลยนะคะว่าเป็นเด็กที่น่ารักมากๆจ้าสำหรับสายฟ้าพายุ ลูกชายฝาแฝดของชมพู่อารยา กับพ่อน็อตวิสรุตค่ะ ตอนนี้ทั้งสองคนก็เริ่มโตเป็นหนุ่มแล้ว แถมมีความน่ารักกันคนละแบบด้วย เพราะเห็นแบบนี้นะคะน้องสายฟ้าเขาจะดูนิ่งๆ แต่พี่พายุเขาจะสวยแบบว่า จะดูมีอะไรให้แฟนคลับได้ค้นหากันอยู่ตลอดเลย ทั้งสองคนเขากลายเป็นที่รักของบรรดาแฟนคลับ ติดตามกันทั้งคุณแม่ ไม่ว่าจะทำอะไรที่ไหนอย่างไร ก็จะคอยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันเรื่อยๆ ซึ่งถ้าใครติดตามจะทราบกันดีนะคะว่าทาง ไอ จี ส่วนตัวของคุณแม่ชม มักจะออกมาอัปเดตความน่ารักของทั้งสอง ให้ได้เห็นกันอยู่เสมอเลย ล่าสุดนี้สาวยายาอุรัสยาได้มีโอกาสมาเจอน้องสายฟ้าและน้องพายุ เลยไม่พลาดจ้าที่จะเก็บภาพมาฝากกัน ซึ่งสีหน้าของน้องสายฟ้าพายุ ดูก็รู้เลยละจ้าว่าแหมเขินออกอาการมากๆเลยนะคะ เพราะว่า ก็อย่างว่าล่ะคะ สาวยายาเธอสวยแบบนี้จะไม่ให้สองหนุ่มเขามีแววตาเขินแบบนี้ได้อย่างไร เรามาชมภาพไปพร้อมๆกันเลยค่ะ